เรื่องหลอนทองดีตอน ยาไล่ ผี ซ่าคือฉายาของวินัย หนุ่มน้อยแววตาเรียบเฉยที่กำลังอยู่ในช่วงวัยรุ่น วินัยเคยเป็นเด็กนักเรียนธรรมดาธรรมดาที่ตั้งใจเรียนเหมือนเพื่อนคนอื่นๆจนกระทั่งวันหนึ่ง มีเพื่อนใหม่จากต่างอำเภอย้ายเข้ามาเรียน เข้ม คือเพื่อนที่ทำให้มุมมองการใช้ชีวิตของวินัยเปลี่ยนไป ชีวิตเป็นของเราใช้ซะ เกิดหนเดียวตายก็หนเดียวใช้ชีวิตให้คุ้ม จะมาสงบเสงี่ยมเจียมตัวทำตัวเรียบร้อยให้คนเขาลืมทำไมฟะ มันต้องแหวกแหวกหน่อยแหวกแหวก ขอให้เชื่อเข้มแล้วชีวิตของเองอ่ะจะไม่มีวันน่าเบื่ออีกต่อไป และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ก็ไม่มีใคร เรียกเขาว่าวินัยอีกเลย ซ่ากับเข้มสองเพื่อนซีใช้ชีวิตแบบสุดขั้วกลางวันนอนกลางคืนเที่ยว หาเงินใช้โดยการลักเล็กขโมยน้อยฉกชิงวิ่งราว เงินที่ได้ก็ใช้ไปกับการเที่ยวเตร่และการพนัน จนคนรอบข้างต่างเอือมระอา ไม่เว้นแต่มะลิน้องสาวของซ่าที่เคยเล่นและรักพี่ชายคนนี้ที่สุด จากที่เคยชอบออดอ้อนออเซาะและใกล้ชิดพี่ชาย มะลิกลับมีท่าทางหวาดกลัวพี่ชายทุกครั้งที่พบเจอ โอ้ยจะกลัวอะไรนักหนาเนี่ยมานี่เด้มาหอมหน่อย เนี่ยมาขี่คอพี่มาเหมือนเดิมอ่ะเหมือนเดิม ไม่เอา หนูกลัว หนูกลัว เฮ้ยกลัวอะไรเล่าโอ้ก็แค่สักมานิดเดียวอะระเบิดหูหน่อยนึงโอ้แค่นี้ก็ลืมกันแล้วเหรอ แต่ไม่ว่าซ่าจะพูดยังไง มะลิก็ยังมีทีท่าหวาดกลัวจนซ่าเกิดอาการฉุนเฉียวและโมโห เฮ้ยชักรำคาญแล้วนะบอกให้มานี่ มานวดคอนวดไหล่ให้พี่หน่อยดิ วันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยปวดคอปวดไหล่ตั้งแต่เช้านะ เร็วๆมานวดหน่อยแล้วจะให้เงินไปซื้อหนม ไม่ว่าซ่าจะพูดดีๆหรือใช้การบังคับ มะลิก็ยังไม่กล้าเข้ามาใกล้ จนในที่สุด มะลิก็ได้ร้องไห้และบอกพี่ชายไปว่า สิ่งที่เธอกลัว ไม่ใช่รูปลักษณ์ของพี่ชาย แต่เธอกลัวคนที่กำลังขี่คอพี่ชายอยู่ต่างหาก วินาทีที่ได้ยินสิ่งที่มะลิพูด ซ่าก็เกิดอาการกลัวจนขนหัวลุก แต่เขาก็คิดอีกมุมหนึ่งว่า มะลิน่าจะหาข้ออ้างเพื่อไม่ยอมมานวดให้เขาต่างหาก แหม เดี๋ยวนี้รู้จักหาข้ออ้างนะ ไม่นวดก็ไม่นวดไปนอนได้แล้วปะ อาการปวดคอปวดไหล่ของซ่าเริ่มหนักขึ้นจนเขาเป็นไข้นอนสม แถมซ่า ยังกังวลถึงสิ่งที่มะลิพูดว่ามีคนกำลังขี่คอเขาอยู่ เข้มบอกว่าสิ่งที่มะลิพูดเป็นเรื่องไร้สาระ แต่ซ่าก็ยังไม่หายหลอน เฮ้ย น้องแกมาดูละครดูหนังมากไปเปล่าวะมโนไปเรื่อยเลยอ่ะ เอางี้ ถ้ากลัวผีนะ ฉันมีมนต์ไล่ผี เพิ่งได้มาใหม่ๆเลยเอาไปเอาไปเอาไป แรงและเด็ดกว่าเดิม เม็ดเดียวอยู่อ่ะแบ่งกันคนละเม็ดนะแล้วออกไปซิ่งกันเพื่อน สองเพื่อนซี้หยิบยาสีสวยเข้าปาก แล้วบิดรถซิ่งออกไปในความมืด มนต์ไล่ผีสีชมพูช่างได้ผลจริงๆอาการปวดคอปวดบ่าหายเป็นปลิดทิ้ง ทั้งคู่ซิ่งรถเข้าเมืองด้วยความคึกคะนอง และเมื่อยาออกฤทธิ์ถึงระบบประสาท ทั้งคู่ก็ไม่สามารถควบคุมสติได้อีกต่อไป เฮ้ยนั่นมันอะไรวะ พวกแกเป็นใครอ่ะ เฮ้ยเข้มนั่นมัน ผี ปีศาจทั้งนั้นเลย อ๋อผีเหรอเฮ้ยรู้จักเข้มไหมวะเข้ามาเลยเดี๋ยวจะส่งกลับนรกให้หมดเลย มาเลย เพราะภาพที่เห็นตรงหน้าคือเหล่าผีและปีศาจ ซ่าและเข้มได้ความกล้าจากยาเม็ดนั้น จึงตรงเข้าตะลุมบอลกับเหล่าภูตผีที่เขาเห็นอย่างไม่เกรงกลัว เข้ามาเลยเว้ยจะทุบให้หัวแบนเลยแน่นะ อาวุธที่เตรียมมาต่างประเคนเข้าใส่เหล่าบรรดาผีร้าย โดยที่ทั้งสองไม่รู้ตัวเลยว่า ผีร้ายที่เขาเห็น แท้ที่จริงก็คือชาวบ้านธรรมดาธรรมดาที่มาเที่ยวนี่เอง เป็นไงเป็นไง <laughs> ให้มารู้ซะบ้างว่าใครเป็นใคร <laughs> จำชื่อไว้นะนี่เข้มกับซ่า <laughs> ไอ้เข้มดูนั่นดิน้ำผีหนีไปสองตัวแล้วน่ะให้หนีเหรอเอ้ยขึ้นมอไซค์ตามไปจัดการมันเลย อย่าหนีนะ ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้นั่นมันมีปีศาจอีกตัวนั่นน่ะเอ้ยไอ้นั่นมันหัวหน้ามันมั้งน่ะโอ้ยปีศาจกระทิงเฮ้ยไอ้ซ่าบิดรถชนมันเลย ใช่ ภาพที่เห็นเกิดจากฤทธิ์ของยา ปีศาจกระทิงที่เขากำลังจะพุ่งชน แท้ที่จริงแล้ว มันคือ เฮ้ยนั่นมันสิบล้อสิบล้อเฮ้ยไอ้ซ่าไอ้ซ่าหักหลบหักหลบเว้ย เอ้ยหลบไม่ได้อะเอ็งมาจับแฮนด์ไว้ทำไมวะข้าหักหลบไม่ได้ อะไรวะข้าไม่ได้จับแฮนด์เลยนะเว้ย โอ้ยเอ็งไม่ได้จับแล้วใครจับวะ และนั่น เฮ้ย มนไล่ผี คงไม่มีจริง ยาเม็ดสีชมพู หลอนและบดบังภาพที่อยู่ตรงหน้า กว่าที่สายตาจะมองเห็นความเป็นจริง ก็สาย เกินไป กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ กดกระดิ่งเพื่อติดตามความสนุกและความหลอน ของพี่ทองดีในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ <laughs>